สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปดาวโจนส์ VIP ของวันที่ 13 มกราคม 65 นะคะ ตัวเด่นก็มี 9 มี 8 มี 3 ตัวกันให้มากลับมาพร้อมเลย แล้วก็ 3 ตัว 093 293 823 904 ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนที่ติดตามคลิปของเราอะนะ โชคดี เฮงๆรวยๆทุกคนเข้าบนเข้าล่างทุกวันเลยดาวโจนส์ของเราทั้ง 2 อันเลย ทั้งตอนเช้าและตอนกลางคืน เมื่อคืนนี้ก็เข้า 67 กับ 56 ตัวรูด 6 นะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่กดติดตามคลิปของเราเนาะ เราจะได้ทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆทุกคนได้ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะ เราจะได้ทำออกมาให้เพื่อนๆได้ติดตามทุกวันจะได้เฮงๆรวยๆปังๆก่อนตรุษจีนนี่เนาะ สำหรับตัว 9 นะมี 90 92 93 นี่คือตัวเด่นนะคะ 93 มีตัวเด่น 94 98 99 นี่ 99 93 8 ก็มี 80 82 83 84 89 มี 82 89 3 ก็มี 30 32 33 34 38 39 39 33 30 อันนี้ตัวกันตัวรองนะคะ กลับมาให้แล้วเรียบร้อยเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆที่ติดตามเราโชคดีทุกคนทุกวันนะเฮงๆรวยๆปังๆเนาะถูกบนถูกล่างเนาะ3ตัวตรงๆทีเถิด สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะเฮงๆปังๆค่ะ สวัสดีค่ะ